สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมกันนะคะ เมื่อวันอาทิตย์ไปซื้อขนมมาจากร้านของเล่นที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ เห็นกล่องนี้ดูน่ารักน่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะข้างในดูด้วยกันนะคะ เมื่อกี้ก็แอบแกะดูหน่อยนึงแล้ว ด้วยความที่คิดว่า ครั้งที่แล้วซื้อขนมชินจังมาได้แก้วชินจัง ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะได้น่าน่าจะได้แก้วสีฟ้าที่อยู่ข้างในแบบนี้หรือเปล่า ถามคนขายนะคะ คนขายก็บอกว่าน่าจะมีค่ะ ก็แต่เขาก็คงยังไม่เคยเปิดดูนะคะ และสิ่งที่เราได้ที่อยู่ในกล่องก็คือสิ่งนี้ค่ะ เราได้มาหนึ่งแพ็คค่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ หนึ่งแพ็ค แล้วก็แก้วสีฟ้าก็คือสิ่งนี้ละค่ะ ก็คือซองที่เราสามารถนำพุดดิ้งมาวางไว้ด้านบนได้ค่ะ เรามาแกะดูด้านในนะคะ ด้านในก็จะเป็นขนมญี่ปุ่นแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราจะได้เอามาทำสนุกด้วยการผสมคลุกๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น พุดดิ้งค่ะ และอันต่อมาเท่าที่เห็นรู้สึกว่าจะเป็นครีมนะคะ ส่วนอันนี้ดูจากข้างกล่องเป็นส้มแน่นอนค่ะ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นเชอร์รี่นะคะ อันต่อมาน่าจะเป็นช็อกโกแลตที่ราดอยู่ด้านบนของพุดดิ้งค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นข้าวพอง เคลือบสีเอาไว้ตกแต่งนะคะ มากับช้อนค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นเวเฟอร์ค่ะ ค่ะ เราก็มาเริ่มต้นทำตาม เดี๋ยวเราจะลองทำตามวิธีข้างกล่อง เป๊ะๆเลยนะคะ อ่านไม่ออกแต่ว่าดูรูปเอานะคะ ก็อันดับแรกเราตัด อันนี้ออกมาเลยค่ะ ตัด ตัดซองออกมาเพื่อที่จะเป็นฐานรองให้กับพุดดิ้งของเราค่ะ เอาไว้ตกแต่งนะคะ เป็นแก้วในจินตนาการ ค่ะ แล้วก็ด้านหลังซอง อันนี้เหมือนจะทำให้ดูเหมือนเรามีเขียงเอาไว้ใช้หั่นเวเฟอร์นะคะ ดูจากรูปก็ ช้อนก็เป็นมีดได้นะคะ ก็แล้วแต่เราจะตกแต่งเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการตกแต่งที่ให้มาค่ะ และอันนี้ก็เป็น วิธีทำด้านหลังกล่องนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็จะตัดออกมานะคะ ตัดออกมาได้ทั้งหมดสามชิ้นค่ะ ค่ะ ตามวิธีทำขั้นที่หนึ่งนะคะ เขาก็ให้เราใส่ พุดดิ้งลงไปค่ะ ใน ที่ใส่พุดดิ้งนะคะ และก็ ดูอยู่นานเลยนะคะ ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาจะให้เราใส่น้ำก่อน ครึ่งหนึ่งตามขีดที่เห็นนี่นะคะ แต่ว่าเราใส่ผงพุดดิ้งไปแล้วไม่เป็นไรค่ะ เราใส่ตามไปก็ได้ ก็ อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของที่เขาให้มานะคะ ก็เกือบๆเต็ม แม่พิมพ์ของเขาเลยนะคะ แล้วก็คนๆให้ละลายดีค่ะ ใช้น้ำอุ่นนะคะ สำหรับตัวเองใช้น้ำอุ่นในการละลาย เพราะคิดว่าละลายง่ายกว่าน้ำ น้ำเย็นนะคะ แล้วเราก็พักพุดดิ้งของเราไว้ด้านข้างนะคะ ให้พุดดิ้งเซ็ตตัวค่ะ หลังจากนั้นตามวิธีทำเขาก็ให้เราคว่ำ คว่ำแม่พิมพ์ออกมาเพื่อที่เราจะตัดส่วนที่สองแล้วก็วางไว้ค่ะ เราก็จะได้ อ่า มีมือ มือของเราจะได้ใช้ถนัดค่ะ มีเพราะมีที่วางให้ด้วย ใส่น้ำไปหนึ่ง หนึ่งอะไรล่ะ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถ้วยตวงที่เขาให้เรามานะคะ ด้านในนี่ก็จะเป็นครีมนะคะ แต่ จะไม่ใช่ครีมที่เหมือนครีมเค้กจริงๆนะคะ จะออกเป็นแนวครีมที่เป็นวุ้นๆเจลาตินนะคะ กลิ่น กลิ่นของตัวนี้จะออกเป็นกลิ่นนมๆหน่อยนะคะ ถ้าส่วนในตัวของพุดดิ้งจะออกเป็นกลิ่นวานิลาค่ะ อันนี้เราก็พับไปเลยค่ะ พับตามรอยที่ให้มาเลยค่ะ แล้วก็ถุงก็จะตุงๆแบบนี้พอดีเลย แล้วเราก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาทำส้มค่ะ อันดับต่อมา หนึ่งถ้วยตวงที่เขาให้เรามานะคะ ทุกอย่างยกเว้นตัวพุดดิ้ง เราก็จะใส่หนึ่งถ้วยตวงที่เขาให้เรามาหมดเลยค่ะ เราก็จะคนๆเลยนะคะ พอได้ที่ละลายดีแล้วนะคะ เราก็ใส่แม่พิมพ์ส้มเลยค่ะ ทำส้มเสร็จแล้วก็ทำเชอร์รี่ต่อเลยค่ะ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ แล้วก็คนๆนะคะ เนื้อจะเป็นเหมือนกับมีเนื้อเจลาตินนิดๆ แล้วก็มีน้ำตาล เวลาคนดังคึดๆๆๆนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เราพัก อ่า สองตัวนั้นไว้นะคะ แล้วตอนนี้พุดดิ้งของเรา อันนี้ใจร้อนอีกแล้วก็เลยเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนิดนึงให้เซ็ตตัวเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็มาคว่ำลงค่ะ นี่นะคะ เนื้อของพุดดิ้งก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ มีรูปดาวอยู่ด้านบนด้วยค่ะ หอมกลิ่นวานิลามากๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับขั้นตอนผสมส่วนสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นครีมที่ราดด้านบนค่ะ ดูเหมือนเป็นช็อกโกแลตนะคะ กลิ่นก็เพราะว่าเป็น เป็นถ้วยที่ใส่ วานิลามาก่อนหน้าก็จะติดกลิ่นวานิลาด้วย กลิ่นช็อกโกแลตไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดเจนนะคะ แล้วเราก็เทไปเลยค่ะ เราก็เริ่มขั้นตอนการตกแต่งนะคะ ก็ก่อนทำก็ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ จับได้ค่ะ ตกแต่งต้องใช้มือแบบนี้เนาะ แล้วก็อันต่อมาเราจะตัดที่ก้น ของ ส่วนที่เป็นครีมนะคะ แล้วเราก็จะเอามาบีบค่ะ เพิ่งเห็นว่าต้องตัดส่วนปลายด้วยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะบีบไม่ถนัดค่ะ แล้วเราก็บีบตกแต่งเลยค่ะ
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped.
A little boy, he picked
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับพุดดิ้ง อันน่ากินน่ารักของเรานะคะ ก็ในส่วนของพุดดิ้งจะเป็นกลิ่นวานิลาโรยด้วยกลิ่นช็อกโกแลตอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีส้มมีเชอร์รี่ ก็ในส่วนของส้มกับเชอร์รี่ก็จะเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ ในส่วนของพุดดิ้งก็จะหวานและหอมวานิลานะคะ
A little boy, he picked it up and put
ก็เป็นยังไงคะ หน้าตาเหมือนกันไหมเอ่ย ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามชมมาโดยตลอดค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมอย่างตลอดมานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped.